แต่ว่าผมผม
ผู้หญิงเออก็ก็ลองดูครับ
เหมือนกันป่ะ
มีละครเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับลูกเพลงลูกทุ่งนั่นแหละดนตรีอ่า
ครับในผมถ่ายถ่ายทอดสดวิดีโอนะครับพูดคุยไปเลยครับ
โอ้ครับ
จะได้อ่าเป็นบรรยากาศคุยไปเลยครับผมถ่ายวิดีโอ
อ๋อได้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 แต่ว่าเอ้ย
ธรรมดาธรรมดา
ครับเหมือนภาพยนตร์เลย ให้ให้คุณคริสเตียนพูดไปได้เลยครับผม
อ่า
ผมถ่ายวิดีโอ
ครับผมอ่าเมื่อกี้เราคุยเรื่องอะไรกันเนาะ
เกี่ยวกับละครเกี่ยวกับละครว่าถ่ายละครกี่เรื่อง
อ๋อเกี่ยวกับละครอ๋อใช่มีเอ่อก็ต่อจากสั่งทองมันก็มีเรื่องหนึ่งที่ไอ้ผู้กำผู้กำกับเห็นผมแสดงในสังทองเขาบอกว่าอยากได้ฝรั่งคนนี้มาเล่นบทฝรั่งในเรื่องนี้เอ่อเป็นเพื่อนพระเอกเรื่องนั้นแล้วก็ชอบนางเอกครับ
อ๋อฮะ ครับ เอา
อืม
ใช่เป็นฝรั่ง
ฝรั่งชอบนางเอก
ใช่ฝรั่งชอบนางเอกแล้วก็รวย
ฝรั่งชอบนางเอก
อ่ารวย
ใช่จะให้จะให้ค่าสินสอดพ่อแม่นางเอกสิบล้านบาท
ครับ อ๋อครับ
ใช่กำลังคิดว่าอ่าถ้ารวยในชีวิตจริงแบบนี้ก็ดีนะ
ตกลงเป็นยังไงตกลงเป็นยังไงทีนี้เออตกลงเป็น
ใช่
คริ
ยังไง
อ่ะ
คริสเตียนเล่นละครไทยเรื่อง
อ๋อก็นางเอกก็ต้องได้กับพระเอกสิ
เล่นเล่นละครไทยเรื่องแรกคือสังทองใช่ไหม
อ่าสังทองครับ
สังทองเป็นเรื่องแรกของคริสเตียนในช่องเจ็ดครับ
เอ่อใช่ครับเคยเออก่อนหน้านั้นเคยเล่นบทร้ายในเอ่อละครเรื่องหนึ่งของช่องสาม
ช่องสามอ๋อเล่นช่องสามด้วยครับ
อ่าครับเอ่อคงกระพันนารี
อ๋อของคุณอาคงพันธ์อ่า
เอ่อเอ่อชื่อชื่อชื่อละคร
ครับ
อืม
เป็นบทร้ายเป็นละครบู๊
เล่นหนังบู๊
ที่มีแบบเอ่อเอ่อนางบู๊เกี่ยวกับไสยศาสตร์โน่นนี่นั่น
ละครบู๊ครับ ครับ
ใช่ครับ
อืม
อ๋อ
มีเหล็กไหลมีคนคงกระพันมีเออ
อืม
ใช่แล้วก็มา
แล้วชอบไหมครับ ตอนนั้นชอบไหม
ก็สนุกดีสนุก
ไสยศาสตร์
สนุกดีนะครับ
ดีครับผมชอบชอบไอ้หนังหนังบู๊อยู่แล้ว
หนังบู๊อยู่แล้ว
ใช่
เตะต่อยนะ
เมื่อไหร่ที่มีที่มีฉากบู๊มันก็สนุกดีครับ
ครับ ครับ อืม แล้วได้เล่นหนังใหญ่ไหม
เออ
มีมีคนมาติดต่อเรื่องเล่นหนัง
ยังครับยังครับ
ยังใช่ไหม
ใช่ใช่
แนวโน้มจะต้องมีคนพวกอ่าผู้กำกับผู้สร้างหนังมาติดต่อไปเล่นไปเล่นหนังนั่นนะ
อาจจะมีครับอนาคต
ในอนาคตนะครับ แล้วตอนนี้ยังรับเล่นละครให้กับช่องเจ็ดอยู่ใช่ไหม
เอ่อก็ตอนนี้พักอยู่หน่อยหนึ่งแต่ว่าพอกลับไปเมืองไทยก็คงจะแสดงต่อครับ
คงได้แสดง เพราะว่าช่วงโควิดครับ
โอ้ช่วงโควิดนี่หนักมากนะสำหรับ
หนักมากเลย
ก็
อืม
กำลังจะบอกว่าสำหรับไอ้ละครแต่ว่าจริงๆสำหรับเกือบทุกอย่าง
ครับ
มันก็แย่หมด
เยี่ยมเลย
แต่ว่าเออนั่นแหละพอโควิดมาก็ปิดกองละครทันที
ครับ คุณซื่อแนะนำแนะนำตัวเองหน่อยว่า ชื่อที่ใช้ละครละครคุณชื่อครับ
เพราะผม เออผมคริสนะครับเออคริสเตียนเอโก
อ่า
ก็ถ้า ถ้าดูเคยฝรั่งอะไรอย่างนี้จากละครสังทองเดียวก็ได้
จะรู้จักจะได้จดจำได้
ได้ได้รู้จักได้เจอแบบ IG Facebook อะไรอย่างนี้ของผมก็ก็มีนะครับ
ครับ ทำไมคุณคริสเตียนกับคุณทองดีสามารถพูดภาษาไทยได้ชัดเจนมากครับ
ก็แรกๆนะครับเราไปเป็นผู้เผยแพร่ศาสนา
ครับ
ที่ที่เมืองไทยเมื่อสิบกว่าปีก่อนแล้วเนาะ
อ๋อ สิบกว่าปีที่แล้ว
ใช่เราก็เจอกันที่ที่เมืองไทย ตอนนั้นทุกวันนี้ก็จะไปทางพุทธมากกว่าคริสต์ละ
ครับ เพราะว่าได้อยู่เมืองไทย
ถึงถึงถึงจะชื่อคริสต์ทั้งสองคน
นานนาน แต่ว่าไปทางพุทธ
ก็ตาม แต่ว่าเออนั่นแหละไปไปทางศาสนาพุทธมากกว่า ก็พอดีพวกเราไปไปแพร่ศาสนาสองปีใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเราน่าจะรู้สึกมีอะไรที่ชอบเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยหรือคนไทยหรือไอ้วิถีชีวิตที่เมืองไทยก็เลย
ครับผม
ก็เลยก็เลยต้องแบบอยู่กับที่ก็อยู่เซนเยโกก็ต้องเข้าวัดไทยเนาะ
เข้าวัดไทยครับ
ใช่
ขอบคุณมาก
จะได้มีสังคมแบบคนไทยแบบ
เพราะว่าที่นี่ที่นี่เป็นเอ่อสถานสถานที่ที่เรียนเป่าแคน
ครับ อ่าฮะ
วิธีเป่าแคนแล้วก็เรียนแกะสลักด้วย
แกะสลักด้วยครับ
แล้วก็มาเป็นอาสาสมัครมาช่วยสอนภาษาไทย
สอนภาษาไทยให้กับนักนักเรียนผู้ใหญ่
กับนักเรียนผู้ใหญ่ใช่ครับ
ครับทุกวันอาทิตย์
ทุกคนอาทิตย์ใช่ครับ
ครับ ครับ
ส่วนผมก็พอเรียนจบที่อเมริกา ผมก็กลับไปอยู่ที่ไทยเลย
อ๋อครับ
อยู่อีกหกปี
หกปี
ใช่
ครับ แล้วยังคิดจะกลับไปประเทศไทยอีกไหมครับ หรือว่า
เอาไปครับเดี๋ยวเดือนเดือนหน้าก็กลับแล้วผมมีแฟนผมมีแฟนที่เมืองไทยครับ
ไปใช่ไหม อ๋อเดือนหน้ากลับแล้ว อ๋อมีแฟนเมืองไทยแล้วอ๋อครับแล้วแฟนมาด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
แฟนมาอเมริกาด้วยไหม
อ่า ยังอ่ายังไม่ได้วีซ่าครับ
อ๋อยังไม่ได้วีซ่า
ใช่กำลัง
ครับ
มันก็เรื่อง immigration ของอเมริกามันมันยากอยู่แล้ว
อ๋อ แฟนของคริสเตียนเป็นคนในวงการหรือว่าอ่านอกวงการ
เอ่อคนนอกวงการครับ
อ๋อคนนอกวงการ
ใช่ครับ
ครับ อืม
คนในวงการด้วยกันไปไม่รอดซะส่วนใหญ่
อ่าครับใช่
ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
แต่บางคนได้อยู่แต่มัน
อ๋อ ครับ
ไม่ทุกคนแต่ว่า คนนอกวงการก็ดี
ครับเอออยากจะให้คริสเตียนกับทองดีได้พูดถึงเกี่ยวกับคนรุ่นใหม่อย่างอ่าทองดีกับคริสเตียนเนี่ยที่หันมาสนใจพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
ครับ จุดใดที่เป็นจุดอ่าดึงดูด หรือเป็นจุดสนใจของของคริสเตียนกับทองดี ที่หันมาสนใจพุทธศาสนาครับ จุดใดครับ
ก็
จะเริ่มก่อนไหมหรือว่า
ก็ ไอ้ก็เริ่มเริ่มก็ได้อืมคือว่าทำว่าอะไรทำให้เรามีความสนใจมาในเรื่องศาสนาพุทธใช่ไหมครับ
เอาเอาทองดีก่อนครับ ครับผม
ก็มันอาจจะเพราะว่าเรามีโอกาสเราสองคนมีโอกาสไปเมืองไทยเป็นสองปี
ครับ
เป็นใช้เวลาในชีวิตชีวิตประจำวันเป็นแบบ ก็ชิมกับเป็นนี้กับชิมกับที่คริสเตียนบอกเมื่อกี้ว่า ชิมกับวัฒนธรรมไทย ชิมกับ
ครับ
อาหารนี่โน่นแล้วก็พอผมเอ่อทองดีกลับมาที่ซานดิเอโกก็มาเข้ามาวัดแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่มันไอชอบมากกว่าไปไปโบสถ์
ไปโบสถ์ครับผม
ไปโบสถ์คริสต์
ครับ
อ่ารู้สึกว่ามีเพื่อนสนิทกว่าที่นี่อ่า ใช่ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ชอบที่นี่นะครับ
ครับ
ทุกคน friendly หมดนะครับ
ชอบคนไทย
ชอบใช่ครับ
ครับ คนไทยมีน้ำใจ
มีน้ำใจแล้วก็ใช่ครับ
ที่ดีครับผม ครับ ขอบคุณมากครับคุณคริสเตียนแล้วครับผม
อ่า
ครับผมเออสำหรับผมนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าศาสนามันไปอยู่ที่ใจ
ครับ
ใช่ไหมครับอ่าก็จะว่าเป็นคนแบบบางทีจะว่าผมเป็นคนไม่มีศาสนาก็ก็ก็ว่าได้ครับเอ่อแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับผมเคยแบบไปเป็นไปเป็นเด็กวัดแบบเอ่ออยู่กับพระอาจารย์อะไรอย่างนี้มานานแล้วก็เอ่อตอนที่
ครับผม ครับผม
อ่าที่จริงตอนผมเรียนปริญญาตรีนะครับผมเรียน
ครับ
วรรณคดีญี่ปุ่น
อ๋อ ครับผม
ซึ่งยังไงมันก็มีต้องเรียนรู้เรื่องเรื่องศาสนาของ
ของญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม
ไอ้ของของคนญี่ปุ่น
ครับ สตาร์เชน โอเคครับ
แล้วก็ ผมก็เรียนวรรณคดีไทยด้วยตอนไอ้มหาลัยมันก็มีจะมีครูปริศนาจำได้ไหมครูปริศนาเขาเขาก็สอนไอ้วรรณคดีไทยให้กับคนที่พูดไทยได้แล้ว
อ๋อจำได้
อ่าก็เรียนวรรณคดีไทยคือผมเป็นคนที่ชอบวรรณคดีประวัติศาสตร์คือจะเรียนอ่าวิชาพวกนี้มันมันต้องรู้ศาสนาของของคนที่ที่แต่งขึ้นมาหรือเขียนขึ้นมาหรือแบบมันเป็นประวัติศาสตร์ของใครก็ต้องรู้จักศาสนาของอ่าคนคนเหล่านี้
ครับผม
แล้วเรียนเกี่ยวกับอะไรก็ตามมันก็ต้องมีความสนใจเข้ามา ก็เรียนเยอะแค่ไหนมันก็ยิ่งสนใจว่าเอออันนี้มันมีจุดที่น่าสนใจอยู่ผมว่าศาสนามันเป็นสามารถเอามาเป็นตัวช่วยในการชี้แนะทางชีวิตหรือว่าในการ
ดำเนินชีวิตของเรา
ดำเนินชีวิตใช่หรือบางทีก็ผมน่ะคนอื่นก็น่าจะมีความคิดแบบนี้บางทีว่าแบบเออตอนนี้ไม่รู้ทำยังไงในชีวิตอยู่อยากจะปรับปรุงอะไรสักอย่าง
ครับ ครับ
ใช่แล้วก็เราเอาธรรมะมามาดูว่าเออศีลอะไรหรือว่าธรรมะอะไรที่เราคิดว่าเราทำได้ดีขึ้น
ครับผม
เช่นอ่าภาษาไอเอ่อศาสนาพุทธพุทธศาสนาเขาสอนให้ใช้ชีวิตอ่าด้วยสติ
ด้วยสติ ครับ
ใช่ด้วยสติเราอยู่ในอ่าอยู่กับปัจจุบัน
อยู่ปัจจุบันครับผม
อะไรอย่างนี้มันมันก็เป็นคำสอนที่เราเอามาเอามาปรับปรุงชีวิตตัวเองได้เลยหรือว่าการนั่งสมาธิอะไรอย่างนี้ผมชอบมาก
ครับ ครับผม
อ่า
แล้วนั่งบ่อยไหมครับ นั่งสมาธิคุณคริสเตียน
บ่อยอยู่ครับ
บ่อยใช่ไหมครับ?
<laughs> ผมผมไปแบบทางแบบ hardcore นะแบบทำสมาธิใต้น้ำตกอะไรอย่างนี้แบบ
อ๋อ ครับผมอืม
มีคนจะโชว์ให้เขา
ใช่หรือ
ครับ
ใช่ไม่
ได้บรรยากาศดี
ไม่รู้จะเป็นจะเป็นพระหรือฤาษีละ
ครับ อื ม ครับ
ผมชอบอะไรที่มันที่มันรู้สึกว่าแบบทำให้เราจิต
จิตสงบใช่ไหมครับหมายถึงจิตใจสงบ
จิตสงบจิตแบบ
ครับผม
มุ่งมั่นอะไรแบบ
ครับ
เข้มแข็ง น่าจะพูดไปนานนานไปแล้วแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าคือความคิดเรื่องศาสนา ยิ่งพุทธศาสนาของผมมันมันคิดอะไรเยอะเรื่อยๆแต่มันอาจจะเป็นความคิดที่ไม่ได้มีแบบความฉลาดหรือความรู้เท่าไหร่
ครับ ยิ่งยิ่งศึกษายิ่งกว้างขวางใช่ไหมครับ ยิ่งศึกษายิ่งกว้างขวางใช่ไหม
ยิ่ง
ไม่มีไม่มีจุดจบใช่ไหมขยายไปเรื่อย
ใช่ครับ คนหลายคนก็รู้แค่พื้นฐานใช่ไหมครับแต่ว่าเราอยากรู้หรือเข้าถึงแบบลึก
ครับผม ลึก
แค่ไหนก็ก็ก็มีให้เข้าถึงลึกเท่านั้นมันมันมันลึกลึกมากลึกจริงๆโอ้ยิ่งเรา
ครับ อ่า ลึกมากพุทธศาสนาลึกมากลึกซึ้งมากใช่ไหมครับผม
ลึกซึ้งมาก
ครับ
มันมีพระไม่รู้กี่พันกี่หมื่นรูปในประวัติศาสตร์ที่ที่เขียนเรื่องแบบลึกซึ้ง
ครับ
สุดๆ เกี่ยวกับพุทธศาสนา เราอยากรู้ ก็ขนาดไอเรามีเรามีพระไปไอไออ่าพระไตรปิฎกใช่ไหมครับ
พระพระไตรปิฎกครับผม
พระพระไอพระไตรปิฎกใช่
พระไตรปิฎก ครับผม
ที่ก็ส่วนใหญ่ไม่ไม่ไม่มีใครเคยอ่านใช่ไหม
ใช่ เพราะว่า
ก็มันมันเยอะจริงครับมันเยอะ
เยอะเยอะเยอะครับเยอะครับ
มันเยอะ
แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ครับ
ใช่ใช่ให้ให้พระอาจารย์สอนมันง่ายกว่า
ครับใช่ แต่ถ้าใครสนใจจริง
แต่ว่า
ๆ ก็ก็สามารถค้นคว้าศึกษาด้วยตัวเอง
ค่า
ครับ
ใช่พูดถึงนะ
อืม
ถ้าเกิดเราเข้ามาแค่พื้นฐานสุดๆ มันก็ช่วยชีวิตเราได้
ครับ
แต่ถ้าสนใจอยากรู้อะไรที่มันลึกซึ้งมากขึ้น ก็เข้าไปเรียนรู้ได้
ด้วยตนเองเลย
ใช่
ครับผม
โอ้บางคนถึงขั้นแบบเรียนภาษาบาลี
อ่าใช่
ภาษาบาลีก็ก็ก็มีนะครับ
ครับ
ผมก็เจอพระมาหลายรูปที่แบบเขาเขามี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 สอบระดับใช่ไหมครับ
พระฝรั่งใช่ไหมครับ
ภาษาบาลี
อืม ครับ
ใช่ มันระดับสูงสุดก็ไอ้เก้าอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อืมครับคุณคริสเตียนเข้าใจ
ใช่ใช่ก็ก็จบไอ้ไอ้นั่นเออแล้วก็แล้วก็รู้จักกับพระอีกรูปหนึ่งเขาเขาเขาสอบผ่านเขาเขาเป็นพระที่สอบผ่านตอนอายุน้อยสุดในประเทศ
ครับผม อ๋อครับ
แบบเรียนตั้งแต่เป็นสามเณรอะไรอย่างนี้
อ่าอ่า
ก็ ใช่ถ้าคุยกับกับพระอาจารย์แบบนี้มันมันจะรู้สึกได้ว่า โอ้โห มันมันไปลึกมาก
ครับ
ลึกกว่าที่เรารู้แบบหลายเท่า
ลึกกว่าที่ที่รู้ครับ
อันนี้ขนาดแบบอ่านอะไรมาเยอะเออผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือ
ครับ
แต่ว่า โอ้โห มันมีลึกมาก มันต้อง
คุณคริสเตียนอ่านภาษาไทยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
อ๋ออ่านภาษาไทยได้ แล้วเขียนได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
ครับอืมเหมือนกัน
เหมือนกัน
แต่ว่าลายลายมือไม่สวยเหมือนไอ้ทองดีนะ
เลย ครับ เหมือนทองดีทองดีครับ
ลายมือแย่นะครับ
ครับ คือทองดีเขียนภาษาไทยได้ชัดเจนดีมากแล้วก็
ไกลเคีย อืมครับ
ครับ อ่านภาษาไทยได้ชัดเจนดีมากเลย
เออผมพิมพ์ได้เร็วกว่าครับ
ครับแล้วเราพิมพ์ได้ด้วยครับ
เหมือนกัน
ครับ
เออไม่ไม่ว่าจะเป็นแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์
อืม อืม
คุณรู้สึกว่าเครส you รู้สึกว่า you พิมพ์ภาษาไทยเร็วกว่า
ภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะ
ภาษาอังกฤษในในคีย์บอร์ดในโทรศัพท์ไหม
อ๋อ
หรืออาจจะเท่าเท่ากัน
อาจจะทำ
โอ้ คำถามที่ดีนะ
ครับ อืม
เพราะส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดผมพิมพ์ในโทรศัพท์ ผมจะเอ่อพิมพ์คุยกับแฟน ใช่ไหม
อ่า
ซึ่งเราก็คุยกันเป็นภาษาไทยตลอด
เป็นภาษาไทย
yeah.
ครับไม่ค่อย
ครับ
ไม่ใช่ไม่ค่อยไม่เคยคุยกันเป็นภาษาอังกฤษ
อืม อ๋อ
นี่มันมันเริ่มเป็นปัญหาแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวแฟนก็ต้องรู้จักกับกับที่บ้านผมที่แน่นอนเขาเขา
ที่อยู่ที่ยูทาห์ใช่ไหมฮะรัฐยูทาห์ครับ
ใช่เขาพูดไทยไม่ได้ ทีนี้ก็
อืม
เออต้องเป็นล่ามอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็พาตอนที่เราอยู่รัฐยูทาห์เหมือนกัน
อืม
เราไปสงกรานต์ที่วัดเลตัน
อ๋อ
ไม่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 รู้ว่าสอง
ใช่มีวัดที่อยู่ท่าใช่ใช่
วัดเลตันวัดยูทาห์ครับ
ที่มันกว้างมี
กว้างกว้างครับ
ไร่เยอะ
อืม
ที่นั่น แล้วก็เราเราไปฉลองสงกรานต์ที่นั่น
อ๋อ
ก็สนุกสนานดี
อ๋อคริสเตียนก็ไปที่นั่น
ใช่ครับเราเราไปด้วยกันใช่ตอนเราอยู่อยู่ท่าทั้งคู่ใช่ครับ
ไปฉลองสงกรานต์ที่ที่วัดพร้อมกับพร้อมกับทองดี อ๋อทั้งคู่ครับ
ใช่ครับ
เอาเลยสนุกเลย
อืม
ใช่สนุกสนานดี
เพราะเรียนมหาวิทยาลัยปริญญาตรีที่ที่ยูทาห์มา
ใช่ครับ ที่ใช่ครับที่ไร่เดียวกัน
ครับ ที่เดียวกัน
ใช่ครับ
ที่ BYU ใช่ไหมครับ
ก็ใช่ครับเป็นแบบ
ใช่ใช่ผมมี BYU ครับ
มหาวิทยาลัย BYU ใช่ไหม
ใช่
BYU ใช่ครับ
อ่า BYU
แล้วไอเรียนที่
อืม
BYU เป็นหนึ่งหนึ่งเทอมแล้วก็ไปย้ายไปเรียนแห่งอื่น
ครับ อ๋อ
อ่าเขาเรียกว่า UVU
UBU
เอ่อ Utah Valley University
อ๋อ
มันมันอยู่มันอยู่ติดกันกับ BYU เลยมันแบบ
อ๋ออยู่ติดกันใช่ไหมใกล้ๆกัน
มันอยู่ใกล้ๆ ใช่ครับ
ครับ อืมยูทาห์ก็เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวน่าอยู่ เงียบสงบดีไหม
ก็น่าอยู่นะ
น่าอยู่ใช่ไหมครับครับ
อ่าก็
ก็น่าอยู่ครับถ้าก็ถ้าใครที่ชอบกีฬา outdoor อะไรอย่างนี้มันดีมาก
อ๋อ
คือผมชอบปีนเขาปีนหน้าผาอะไรอย่างนี้
ปีนเขา ครับ
แล้วก็ชอบเล่นสืกี
อ ม
เพราะฉะนั้นมันมีอะไรให้ผมทำทั้งหน้าร้อนหน้าหนาว
ครับ
ก็ก็มีอะไรให้เล่นอยู่ครับ
อืม
แล้วก็มีอ่า
ถ้าใครไม่ชอบธรรมชาติ แล้วก็ชอบแบบเมืองเมืองใหญ่อะไรอย่างนี้ เมืองที่มีคนเยอะๆเอ่อเขาคงจะไม่ค่อยชอบอยู่ท่าเท่าไหร่
ไม่ค่อยชอบ
อืม
อ่า ไปไปยูทาห์ไม่ผิดหวังใช่ไหม
เอ้ยครับ
ไปไปรัฐยูทาห์ไม่ผิดหวังครับ
ใช่แต่ว่าประชากรกำลังเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆครับ
กำลังเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ อืม
เร็วมากที่จริง
ครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับซานดิเอโกก็ถือว่า อ่ายังครับ ยังยังไม่เทียบซานดิเอโกใช่ไหมครับ ทางทางทางฝั่งนู้น
ซานดิเอโกกับซอลเลคคิดว่ายังไง
มันต่างๆ
แตกต่างกัน
ไป
อืม
ก็ซานดิเอโกมันอยู่ใกล้กับมันอยู่ใกล้เอ่อ LA มันอยู่ใกล้กับคือมันก็เหมือนว่าไอ้โซแคลมันไม่ว่าจะไปไหนก็ก็มีแต่เมือง
อ่า อ่า
เนาะ
ครับ
นอกจากในภูเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ส่วนใหญ่ก็คือประชากรเยอะมากแคลิฟอร์เนีย
อ่า ประชากรเยอะกว่าครับผม
ไปมันที่แบบชนบทมากๆก็ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะในแคลิฟอร์เนีย
ครับ ครับ
นอกจากนอกจากแบบธรรมชาติแบบป่าแบบอุทยานอะไรอย่างนี้ก็ก็ก็จะไม่ค่อยมีคนแต่ว่า
ครับผม
ยูทาห์มันมีที่ชนบทเยอะมาก
ครับ
มันนอกมันนอก
บ้านนอกแบบ
อืม
เมืองในจนอืม
คือแต่ถ้าถ้าเทียบซอลเลกกับกับซานดิเอโกแบบเมืองมันไม่ไม่ว่าเมืองอะไรแบบ ก็ยังไงซานดิเอโกต้องต้องต้องเมืองกว้างกว่าเนาะ
ต้องกว้างกว่า
ใช่
ใช่เออประไม่
ครับประชากรหนาแน่นกว่าด้วย
ใช่ใช่ประชากรน่าจะเยอะกว่า
ครับผม เยอะกว่า อืม
แต่ว่าพื้นที่รอบๆเอ่อซานดิเอโกด้วยก็น่าจะคนเยอะกว่าเพราะยูทาห์เราออกจากซอลต์เลกไม่นานก็ไม่มีคนละ
ครับ
เออ
เออ
อืม
ยังไม่เคยไปยูท่า
อ๋อเหรอ
ยูท่า
นาน
เหรอครับ
ยูท่าเคยจะผ่านแล้วไงเออ
เดี๋ยวก่อน
อ๋อครับ
เออเคยจะผ่าน
ก็ถ้าถ้าเกิดชอบธรรมชาติมันมันดีครับเขามีอุทยานแห่งชาติที่ดังไปทั่วโลกหลายที่
แสดงว่าเขตนั้นก็คงจะเขตอนุรักษ์ธรรมชาติไว้เยอะๆเนาะ
ใช่เขามีที่อนุรักษ์ธรรมชาติเยอะไอ้
ใช่
Bryce Canyon ไซออนไซออนก็สวย
จะไม่อยากสร้างเมือง อ๋อ
ครับไซ
มากแล้ว
ไบรท์แคนยอนเคยไปไบรท์แคน
ออนสวยครับ
ไปโมแอบ
ยอนเคยไปอ่าเคยไปเคยไปไบรท์แคนยอนเคยไป
อ๋อครับเออใช่อันนี้ก็ยูทาห์ใช่ใช่ครับ
เคยไปมานานแล้วหลายปีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไซแอนอ่า
น่าจะแปดเก้าปีมาแล้ว
ไซออนก็ใช่
โมโมแอบ
ครับไซแอนครับ
ตอนนั้นไปหน้าหนาว
โมแอบก็มีใช่ใช่เอ่อ Arches ก็อยู่ใน
Arches ไม่ไม่
อาเชอร์
โมแอบ
ไม่รู้ว่า arch เรียกว่าอะไร
อาเชอร์ ครับ
Arch เอ่อ
รู้ไหม
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรครับ
อ่าหินโค้ง หินโค้ง
อ๋อหินคง
หินโค้งอืม
หินโค้ง
หินคง
หินโค้ง
ครับ
Oh that's right because คง is like that
หินหินหินโค้งเป็นรูปดวงตา
โค้ง
ใ ช่แล้วเป็นรูปดวงตาด้วย
yeah that makes sense ใช่ครับ
มีมีรูปดวงตาที่ตรงหินโค้งครับ
หินหินคง
หินโค้ง หินโค้งหินโค้ง
โค้ง ก็เหมือนว่าตอนเราขับรถเราจะเข้าโค้งอะไรอย่างงี้
คงใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ ครับ ครับโอ้ขอบพระคุณมากครับ คุณคริสเตียนกับคุณทองดีนะครับ
อ่าขอบคุณมากครับ
มีอะไรจะฝากให้กับทางทางทางพี่น้องทางบ้านบ้างครับ ก็เขามีความสนใจว่าเขาก็ทึ่งมากเลยครับว่าฝรั่งสองคนนี่ทำไมพูดไทยชัดจังเลย
ก็ดีใจสำหรับท่องดีนะ
ครับผม ครับ
ดีใจมีโอกาสพาเพื่อนมาที่นี่นะครับเป็นแบบให้เขารู้จักกับทุกๆทุกคนที่นี่ แม้ว่าฝนตกวันนี้ยังยังน้อยก็ดีใจที่เขามีโอกาสมามาได้ครับ
ครับ
อ่ะตอนนี้ไม่มีละครฝากนะครับ ถ้าเกิดเขา
ครับฝากมีละครฝากไหมครับคริสเตียน
ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดเขา rerun สังทองก็ไปดูนะครับ <laughs> รู้สึกว่าเขา rerun ในในช่วงโควิด เพราะไม่มีละครเรื่องใหม่ แต่ว่าเอ่อเอ่อถ้าจะดูย้อนหลังนะครับไอ้เพลิงเสน่หาสังทองชาชาชาทารักโอ้กับอีกหลายเรื่องครับ
ครับ
แต่ว่าใครอยากได้บุญเยอะๆก็มาทำบุญที่วัดอันนี้วัดชื่ออะไรครับอ๋อเนี่ยเอ่อวัดพุทธจักรมงคลรัตนารามนะครับ
พุทธ นี่นี่
ครับ
เมืองเอสคอนดิโด
เอสคอนนิโด
เมือง เอส
S O Escondido
เอสคอนดิโด
อู้ชอบชอบคำนี้ Escondido
ครับ
Escondido.
คอนดิโดเมืองเล็กๆ
ครับ เอา
ครับมาทำบุญที่นี่นะครับ จะได้บุญเยอะ
ครับเอาสุดท้ายมีเห็นว่ามีละครที่ยัง on air หรือว่ากำลังถ่ายทำอยู่มีไหมครับ
อ่ะตอนนี้ไม่มีครับเพราะว่า
ไม่มีนะ
<laughs> เพราะว่าผมพักละครประมาณหนึ่งปี
อ๋อหนึ่งปีแล้วเพราะช่วงโควิดใช่ไหมครับ
เดี๋ยวปีหน้าจะมีอีกนะครับอืมติดต่อ
ปีหน้านี่
IG ผมไว้ก่อนนะครับ ผมจะบอกถ้ามีผล
อัพบอกไอดีบอกบอกด้วยก็ได้เผื่อมีแฟน
ผลงานใหม่ครับ อ๋อ IG ก็คริสเตียนนะครับไอสะกดคริสเตียนแล้วก็จุดแล้วก็เอโก A G L E นะครับ
เอโก้ครับ
เป็นใช่ครับ ชื่อเต็มคริสเตียนเอโกครับ
เอโก้ครับ โอเค
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีครับ